โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม กายคุงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ มาโปรโมทเซิร์ฟของตัวเองนะครับ ขอโทษที่ ไม่ได้ลงคลิปไปนานนะครับ พอดีว่า คิดว่าน่าจะเลิกทำช่องไปแล้วแต่ ขอกลับมาทำเหมือนเดิมดีกว่านะ วันนี้ ก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟของตัวเองนะ ของกายคุงนี่แหละครับ ผมจะมาเดี๋ยว โอเค วันนี้นะครับ อ่า นี่เป็นเซิร์ฟผมนะ เพิ่ง เอ่อ เพิ่งสร้างไปเสร็จได้ไม่นานเนี่ย ประมาณเมื่อกี้อ่ะ <laughs> เอ่อ ไม่นาน ไม่นานเท่าไหร่ อ่า นี่นะ อ่า วันนี้ผมจะมาพา จะพามา ทัวร์เมืองของผมกันนะครับ ที่สร้าง เลือดตาแทบกระเด็นนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น สปาว โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น spawn นะ เป็น spawn อ่า ตรงนี้เป็นเปิดกล่องส่วนตัวครับ พิมพ์ เอส ที หนึ่งถึงสิบ ตรงนี้เป็นกดเซิร์ฟนะครับ กดไป อ่า มา มาดูกดเซิร์ฟ โอเค ก็มีกดอะไรก็เข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะเล่น โอเค ก็ออกมา กฎหมายทั้งหมดในเซิร์ฟ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคาสิโน อ่า คาสิโนนะครับ ริมไปเลย โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นธนาคารนะ อ่า เดี๋ยวคลิปไหนผมจะมาสอน อ่า หารายได้ในเซิร์ฟผมนะ ไม่ว่าจะเป็นขนกัญชา ปล้นธนาคาร หรือว่าทำอาชีพต่างๆอะไรพวกนี้นะ มากกว่านี้ขนยาบ้าอะไรอย่างเงี้ย โอเค สนามชกมวย อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นคุกใหญ่นะครับ คุกรวมไว้เลย อ่า อันนี้มีบ้านให้เช่าด้วยนะครับ เซิร์ฟผมนี่บอกเลยว่าจะมีบ้านให้เช่า แล้วก็ อ่า มีปืน มีรถ มี อ่า อะไรเยอะแยะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประมูลนะ ประมูลของอะไรพวกนี้ ประมูลของโดเนท อ่า อะไรประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็เป็นร้านขายปืนนะ นี่ร้านขายปืน ก็จะมีราคาประมาณนี้ก็ เอ่อ นั่นแหละครับ เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะมีปืนขึ้น อ่า ขึ้นมาเพิ่ม แล้วแต่ แต่ เอ่อ เอ่อ วันไหนว่างๆเดี๋ยวมาทำให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสน สน สถานีตำรวจ โอเค ไปประมาณนี้ ฮะ โอเค นี่ร้าน เค เอฟ ซี อ่า ตรงนี้เป็นสวนน้ำ อืม อ่า ตรงนี้เป็นค่ายทหาร แล้วก็มีแมคโดนัลด์ตรงนี้แหละ อ่า ตรงนี้เป็นค่ายทหารนะครับ อ่า ก็รับสมัครอาชีพ อ่า ตำรวจทหารหมออยู่นะ ใครที่สนใจก็เข้ามา เข้ามากันได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นซื้อรถนะ โอเค ซื้อรถ นี่ทับกดไปแล้วก็ อยากได้รถอะไรก็ซื้อเอาเลยนะ อ่า พิมพ์ ทับซื้อรถ แล้วก็พิมพ์ชื่อรถนะ อ่า อย่างเช่น อ่า ผมจะเอา อาร์ สิบห้า นะ โอเค หรือว่าอยากได้ ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะครับ ต้องซื้อใบขับขี่มาด้วยนะ อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะมาแหกกฎกันนะ อ่า ตรงนี้เป็นทางใต้ดิน นี่ ทางใต้ดิน โอเค ก็ไกลอยู่นี่เนี่ย ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงแรมห้าดาวนะ อ่า มีห้องให้เช่าด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดู นี่ก็ยัง ยังไม่ได้ตกแต่งห้องนะ แล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ อ่า จะเลือกว่าอยากได้ห้องแนวไหนก็จะตกแต่งให้นะ โอเค อ่า ตรงนี้ก็เป็น หมู่บ้านมีให้เช่านะ เผื่อใครต้องการแบบไหนก็ เอ่อ ติดต่อผมได้เลยนะ นี่ว่างให้เช่า นี่ อ่า ว่างให้เช่า นี่ ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็สอบถามกันมาได้เลยนะ โอเค อืม นั่งเลย โอเค สำหรับ เอ่อ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำเซิร์ฟให้ทุกคนรู้จักกันเฉยๆนะ อ่า ใครที่อยากเป็นทหารหมอหรืออะไรก็ ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ